ก็ได้ดูจบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมยูโรปาลีกนัดแรก Play Off นะครับระหว่างแมนยูกับทาง บาร์เซโลนานะครับ ก็ วันนี้นะครับ อาจจะบอกว่าผมนี่ไม่ได้ดูช่วง 10 นาทีแรกนะ เพราะว่าไปต้มบะหมี่กินนะครับ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ 10 ผ่านไป 10 นาที มันก็ยังไม่ได้ยิงกันนะ แต่ว่าบาซ่านี่โอ้โห กดใส่ยับยับเลยแบบโอ้โหแมนยูแทบจะบุกไม่ขึ้นเลยอะ แล้วก็พอ ไม่รู้เป็นอะไรครับ อยู่ๆบาซ่า ไปผ่อนเกมแล้วแมนยูเสือกดีซะงั้น แล้วบอกไปเลยโอ้โห ว่ากันตามตรงนะ บาซ่านี่ ง่ายกว่าซิตี้เยอะเลย ในความคิดส่วนตัวผมนะครับ ผมรู้สึกว่า บาซ่านี่มันดูง่ายทำไมมันดูแบบไม่ค่อยดุดันเหมือนแมนซิตี้เลย แบบ เล่น เล่นอะไรมาก็ หลุดหลุดหลุดแบบแมนยูนี่ ปกติไอเราก็งง เอ๊ะ ทีมเรามันเก่งเรื่องแทงยาวขนาดนี้แล้ววะหมายถึงแทงยาวที่แบบ ไม่ใช่แบบแทงยาวแบบบอลสวนอะ เพราะโดยปกติเลยครับแมนยูนี่ช่วงหลังๆ โดยเฉพาะไอ ช่วงหลายนัดหลังนี่ มันจะเป็นประมาณเนี้ยก็คือต่อบอลไปไอแมตช์นัดนี้ก็เป็นต่อบอลไปแล้วก็ ไปถึงกรอบเขตโทษนะมันต่อบอลดีต่อบอลดียอมรับว่าแมนยูต่อบอลดี แต่จังหวะสุดท้ายมึงก็แบบ ถ้าเป็นทีมประเภทแบบ พวกเซบีย่าอะไรพวกนี้เลยที่ผมเคยดูอะ ถ้าเกิดว่ามันต่อบอลไปถึงจังหวะสุดท้าย ไม่รู้อะสถานการณ์เป็นไง ยิงไว้ก่อน ยิงเลยคานหลุดเสาอะไรว่าไป แต่มันยิงไว้ก่อนก็คือมันได้จบ แต่ว่าแมนยูนี่ก็คือแบบต่อบอลไปเสร็จปุ๊บไม่ได้คิดจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคชะตาอะไรเลย ก็แบบต่อบอลไปถึงได้กรอบเขตโทษ โอ้โหจังหวะดีเสี่ยงดวงยิงได้ แต่จ่ายคืนหลัง ไม่ใช่คืนหลัง บางทีไม่คืนหลังก็จ่ายไปหน้าติดอีก โอ้จ่ายเพื่อนติดอีก โอ้ยนะ ผมก็ชักจะแมนยูกู แต่ว่าที่น่าประหลาดใจก็คือ โดยปกตินะครับ ถ้าเกณฑ์เป็นบอลแบบจ่ายยาวๆอ่ะ ถ้าไม่ใช่แบบ พวกอิลิกเซนอะไรแบบนี้นี่แมนยูไม่ใช่กระทำได้บ่อยนะ แต่เดี๋ยวนี้นี่แมตช์นี้รู้สึกว่า ทุกคนทำได้หมดเลย แบบจ่ายบอลยาวๆ ทะลุกองหลังบาซ่าอย่างง่ายดายแบบชนิดที่เรียกว่าง่ายโคตรๆเลย ง่ายจริงๆ แบบฮะบาซ่าเป็นอะไรวะ หลังจากที่ได้ดูบาซ่านัดนี้ครับผมก็บอกเลยสมแล้วที่มันเป็น <laughs> ที่มันตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะครับ ก็สมแล้วนะครับสำหรับบาซ่า ถ้าบาซ่าในฟอร์มณตอนนี้นะครับ มันก็คู่ควรที่อยู่ตรงจุดนี้อ่ะจริงๆอ่ะมันไม่ได้เหนือไปกว่านี้หรอก แล้วผมมั่นใจได้เลยว่าตอนแรกผมมีความยำเกรงบาซ่านะ เฮ้ยแมนยูมันจะแพ้ป่าวะ แบบ อย่างน้อยเสียสัก แพ้อย่างน้อย ไม่ห่างเกิน1ลูกก็ดี อย่างแพ้ 1-0 2-1 กลับมาโอเค ไม่เป็นไรไม่ว่า แต่นี่เนี่ยโอ้โห เกือบชนะด้วยซ้ำ แล้วจำได้เลยลูกแรกบาซ่า นะครับมันมาได้ประตูจากจังหวะโหม่งใช่ไหมของมาร์กอสอลองโซ ในอันนี้ครึ่งหลังแล้วนะครับ ก็ ขึ้นนำ 1-0 เสร็จปุ๊บนำไม่ได้เท่าไหร่ แรดฟอร์ดก็คือภาพนี่มันตัดมาตอนแรดฟอร์ดสวนมาพอดีนะแบบตัดมาตอนแรดฟอร์ดสวนมาพอดีเลย มันไม่ได้เห็นฉากอะไรที่มันก่อนหน้านั้นจนกระทั่งมันมา replay นะครับก็คือบาซ่าจ่ายบอลนั้นมันติดใช่ไหมลุคชอแล้วก็จ่ายต่อมาแรดฟอร์ดเลย จ่ายต่อมาอีกไม่กี่จังหวะแล้วถึงแรดฟอร์ดยาวยิงโอ้โหสวยมาก แรดฟอร์ดยิงอีกแล้วครับ ชั่วโมงนี้ครับผมบอกไว้เลยฮาแลนด์ก็ฮาแลนด์เถอะมาเจอแรดฟอร์ดดีกว่าบอกไว้เลยโคตรโหดแล้วมันยิงมุมแคบโคตรเลยนะ แบบฮะ ยิงได้ไงวะอย่างนี้เลยอ่ะ แล้วไม่พอครับขึ้นนำ 2-1 จากจังหวะนี้นะไอจังหวะแรดฟอร์ดเลี้ยงๆไปนี่มันชวนให้นึกถึงไอลิเวอร์พูลจังเลยเว้ยตอนที่ลิเวอร์พูลมันล่มถล่มบาร์ซ่าได้อะ จำได้ มัน อันนั้นมันจะเป็นอะไรวะเทรนต์มันเหมือนจะเล่นเหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็เปิดบอล แต่ว่าอันนี้ก็คล้ายๆกันครับอันนี้โดนไอชูกุนเด้ใช่ไหมทำเข้าประตูตัวเองไป นะครับแล้วก็ หลังจาก 2-1 เสร็จปุ๊บ อันนี้แหละผมไม่ชอบเลยแมนยูครับหลังจากนำ 2-1 เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะติดเล่นไปเลยมันจะติดเล่นไปหน่อยครับแบบต่างคนต่างยิง แบบอะไรของมึงแบบอยากจะลองยิงบ้างทั้งที่มึงอ่ะปิดเกมได้เว้ยแมนยูมึงอ่ะจะปิดเกมเลยก็ได้แต่ว่า อะไรก็ไม่รู้อ่ะ โดยเฉพาะไอ้ตัวหนึ่งไอ้เฟสนี่โอ้โห มึงอีกแล้วนะสองรอบแล้วสองรอบแล้วไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ย มันเป็นช็อตใครจำช็อตนี้ได้บ้างช็อตเฟสอะในเกมเจอเชลซีอะ ที่ ฤดูกาลก่อนตอนรับรังนิกคุมอะ ไอ้เฟสเจอเชลซีตัดบอลได้ พี่โดโล่งๆไม่จ่ายยิงเองแล้วมันเป็นการยิงแบบอะไรวะชิปเข้าหัวเมนดี้เอาเมนดี้ก็รับง่ายๆอันนี้คล้ายๆกันครับแบบโอ้โหเฟสอุตส่าห์ตัดบอลไอ้อะไรตัดบอลได้อย่างหล่อ มีเวทฮอสกับใครที่จำไม่ได้แล้วซานโชแล้วแบบที่วิ่งนำไปอ่ะ <coughs> แล้วคราวนี้เว้ยพี่เฟสเราทำอะไรครับยิงโอ้โหมึง ไม่ใช่แรดฟอร์ดที่มึงจะยิงมุมนั้นได้แต่ต่อให้แรดฟอร์ดก็อาจจะยากอยู่นะแต่ว่าโอ้โหหมดกันเฟสกู ได้ man of the match มันเดียวนะต่อไปเน่า โอเค ก็ แมตช์นี้ โอ้โหทางชาบีนี่เปลี่ยนตัวหลายคนชิบหายเลยแต่ทางเทนฮากกู ตัวเดียวครับกานาโชโดดๆแบบว่าไม่คิดจะเผื่อแรงให้ นักบอลนี่มันอันนั้นเลยเหรอแบบ กัดใส่เต็มที่เลยใช่ไหมประมาณนี้นะครับ แล้วผมเชื่อได้เลยว่า ไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอะ แมนยูชนะแน่นอน บาร์ซ่ามันเป็นทีมอะไรก็ไม่รู้มันไม่ค่อยจะมีอะไรสักเท่าไหร่ครับ แล้ว อันนี้ดีกรีจ่าฝูงนะจ่าฝูงลาลิก้าแล้วแต่ผมบอกไปเลยว่าบาร์ซ่า เวอร์ชันนี้นะครับ นิวคาสเซิลมันก็ชนะได้อ่ะผมมั่นใจนะครับแต่ว่าแมนยูอาจจะ เล่นบ้านบาร์ซ่าแต่เจอบ้านตัวเองเนี่ยรับรองชนะสำหรับผม